ทางผู้ผัวก็เลยเว้าให้เมียแน่เป็นหยัง อย่าสิมาหลายตีหมู่คนสิมาพอทางผู้เมียก็บ่รอคอยถ่าสวนคำเบ้าใส่ เมียก็สูนนั่นแหละเอี่ยแนวอยากบ่ได้กินแนวกินบ่ได้อยากจักเทีย3 ปีแล้วน้ำบ่ได้หยอกน้ำเต้าจักเทีย ข่อยบ่เมียนมันผิดไผ เจ้าของมันป่าถิ่ม3 ปีแล้วบอกเฮ็ดน้ำ เขาเมื่อค่ำก็บ่จำมีแต่ปล่อยปลาหนีเรื่องนี้ จักสิแก่นของไผ่ต่อไปข้าวนาเจ้าของมันปลาถิ่ม3 ปีบ่แลลัง โอ้ทางเฒ่าบัวได้ยิน เมียเว้าจังสั่นก็เป็นคิดหน่อยคิดใหญ่คิดน้ำห่วงของเมียบันเถอะก็เลยคิดไปคิดมาเลยเอื่นไปใส่เมียเท้าปะนะเท้า ก็สั่นกระตำขอต้มมาให้ข่อยโชคบอกจักสอนก่อนหนาปะนะเอ้ยปัญญาเพิ่นตายนี่จากของเมียฉันแล้วล่ะ เอามาเบิ่งกันหน้าเอาเกลือป่อนบ่ใส่น้ำหัวเล็กบ่สาจำน้ำสีลองทางสีกืนก็กืนเบิ่งอดสะกืนงึกงักเห็ดคือจังมันกินยากๆได้เพียงเดี๋ยวนี้แหม่ นี่เหรอบ่คือของป่วยจังเม็ดเนาะ อันนี้ดี ผัวเล็กภาษาจำน้ำสีลองทางสีเกิน อดสะเกินงึกงักคือจังมันขมแน่แม่เนาะคือจังบ่เคยกินนี่แหม่ อดสะเกินงึกงัก
เดี๋ยว ขอน้ำคือดื้อแน่น้ำคือดื้อเบิด กินยาก
<laughs> ผู้สาวเก่าที่บริการมาเฮ็ดแต่ อดสะเกินงึกงักงึกงักบอกให้เมียมาป่อนเล่าละเฮ็ดบ่สอน หาเล่าตายไปดีอยู่เมืองผีสิมีหอสละอีบ่ ปะนะ นี่สิตายปานใดก็ยังห่วงอยู่คือเก่ามันขาดบ่ได้แม่ไอ้จะเสียรถขาดอันใดก็ขาดได้แต่ว่าขาดแนวนี้ขาดบ่ได้พะนะขอเสียงทีมงานผู้สาวแน่ เนี่ยของดีอยู่นี่เบิดอันยกส้นแก้วเบิดแก้วไอ้นี่ละยามันสิซับมือนี่นะ เล่าละคิดอ่อนสอน หาเล่าตายไปนี่อยู่เมืองผีสิมีหอสาลาอีบ่ คิดน้ำของเมียก็เลยสิเศร้าเด้บัด
คันเมียงผีบ่มีของหมู่นี่ตัวข่อยสิบ่ตาย
ไอ้แต่ว่าข่อยเคยไปเบิ่งเมืองนรกอยู่เพราะว่าข่อยเป็นหมู่กับท้าวยมพิบาล คันเมืองนรกนี่แห่งหลายอายหีนั่น คนอยู่หันนี่บ่ใส่เสียบ่ใส่ผ้าผู้หญิงจังสี่กับป๋านม ทั้งลางนี่ก็เอาแต่ว่าคันผู้หญิงนี่เขาสิยืนทานี่เด้ คันอยู่เมืองนรกนี่ผู้หญิงสิยืนทานี่มันอยากอายของเจ้าของแต่ว่าคันผู้ชายบ่ยืนทานี่ได้คันผู้ชายมันยืนทาจังสี่ เพราะว่า มันไฟใหม่หำมันห่อนมันก็เลยตั้งกะไว้จังสี่จังเนี่ย ว่าใจเลยบุกก่อนลำข่อยมันเลยสิบ่จบ แล้วล่ะคิดว่า